เอามีดไหมคุณอาเซ็นเหรอ ตอนแรกผมนึกว่าพี่เป็นกาดคุณอา แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่พี่
ทำงานอยู่
เป็นทหารตำรวจเป็นอะไรป่ะ
ทำงานบริษัท
เฮ้ยแล้วทำไมกล้ามใหญ่อะ
ก็เล่นเวท
อ๋อเล่นเวททั่วไปเลยโอเคโอ้แฟนคลับคุณอาแล้วแต่ละคนดูแบบแข็งแรงมากเลยอะ มาวันนี้ครับแชร์โลมานะครับเดี๋ยววันนี้โกบอยจะเป็นคนขับ
เดี๋ยวนะแชร์โลมา
แชร์โลมาเพิ่งนานๆมาที
วันนี้มึงเอาอดีตตำรวจมานั่งแชร์โลมา
ตอนแรกจะเอาแชร์ปลาวาฬด้วยแต่ดู location แล้วขับรถมาสี่สิบโล
โอ้โห
ก็เลยแชร์โลมามาแล้วคุณอาแล้วคุณอาคือรถโกบอยขับนะโกบอยถามเลยจริงจังอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทางจิงโจ้เองโอ้แฟนคลับโอ้โหคุณอามีแฟนคลับมารอด้วยอะแฟนคลับเยอะมากโกแกไลค์แกไลค์แกไลค์ในติ๊ก
เปลือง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 เลย ดูดูดู
ติ๊กต็อกอะคนดูเป็นหมื่นนะ
เหรอ
เออคนดูแกเป็นหมื่นนะโก
เป็นหมื่นที่อะไรเป็นแสน เฮ้ยมึงวันไหนมึงเอาแชร์โลมามึงเอารถพุ่มพวงมามารับนะไอ้สัตว์ฮานะเว้ย
อะไรนะ
มึงเอารถพุ่มพวงมาแล้วนั่งข้างหลังก็คุยกันเฮ้ยฮาไอ้สัตว์
ถ้าเขากำชับมาเลยไม่เอาฮาเขาบอกว่าเอาจริงจังวันนี้
อ๋อไม่ฮา
ก็เลยต้องเอาโกบอยมาหน่อย
ไม่น่าอะไรสัตว์โทรหากูเลย
เพื่อผมโดนตบ
โทรมาเป็นไม่คนคนนี้ก็ทราบที่รู้มาเขาไม่ตบนะเขาเปิด
ห้ากระบอก
ไอ้ที่วันนี้วันนี้เป็นแขกรับเชิญที่รู้สึกว่าบารมีเขาเจิดจ้าง
ใช่
รู้สึกรู้สึกได้
ก็เอาง่ายๆผมไม่กล้ามาสายปกตินัดบ่ายสองนะบ่ายบ่ายสองออกจากบ้าน
อ่า
ถ้าเป็นดาราก็ให้รอครึ่งชั่วโมง
ก็มึงคิดดูแพทย์ณปภามึงปล่อยให้กลับเองอ่ะ
ท่านประภาผมผมทิ้งระหว่างถ่าย
หนีกองกลับ ทิ้งระหว่างถ่ายอ่ะคิดดูเลย
แต่คุณอาเรวัตอะผมมารอมารอเลยเกรงใจอะมานะครับวันนี้นะครับแชร์โลมานะครับเป็นเกียรติกับรายการของเรานะครับขึ้นรถนะครับรับคุณอานะครับหรือว่าท่านเรวัตกลิ่นเกษร
ครับ
อืม
จริงๆเนี่ยคุณอาโกบอยเขาบอกว่าเขาเนี่ยติดต่อคุณอามาตั้งนานแล้วนะ
นะ อ่า
แต่วันนี้เป็นเกียรติมากนิกกี้กับช่องเรา
ครับ
อ่า
วันนี้คุณนิกกี้อยากรู้เรื่องอะไรบ้างครับ
ผมอยากคุยกับคุณอาเลยเพราะจริงๆผมชอบดูคุณอาที่ไปออกรายการพวกพี่หนุ่มคงกระพันมีแบบว่าเยอะแยะอะไรเงี้ยคุณอา
อ่า ครับ
เพิ่งรู้ว่าคุณอาอายุรุ่นเดียวกับพ่อผมอะแต่ดูแบบแข็งแรงมาก
จะ ต้องพยายามออกกำลังลูกแล้วก็กินให้น้อยกินน้อยมันจะตายยากหน่อยถ้ากินมากมันจะตายเร็ว
ฮะ ครับ ไม่คุณอาแล้วแบบคุณอาดูหนุ่มมากคุณอาดื่มไหม
ไม่กินเหล้าเลย
เต้าเหรอ
คือสมัยก่อนกินเหล้าพอกินเหล้าแล้วก็นิสัยมันก็จะทนกับความโมโหไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะไปก่อเหตุจะติดคุกติดตารางเอา
ครับ ครับ อ่า
แล้วเวลาเมาเนี่ยมันจะทำให้เรามึนแล้วก็
อืม
โอ้เมื่อไหร่จะหายเมาวะ
ครับ
แล้วมันจะสู้เขาไม่ได้
อืม
ก็เลยไม่กินดีกว่าก็เลยไม่กินตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้ามาแล้ว
โอ้สิบเก้า
ครับก็ตั้งใจว่าเลิกก็เลิกเลยฮะเลิกก็เลิกเลย
สาม สี่สิบปีนะ เออ แต่ผมดูจริงไหมคุณอาถ้าเกิดคุณอาเจอตำรวจเมาแล้วเป็นลูกน้องคุณอาเนี่ยคุณอาตบจนส่างเลยจริงไหม
ก็ถ้าเขาไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงเราเนี่ยก็จะไม่นั่นหรอก
ครับ
ก็เป็นเป็นเรื่องเขาคือตำรวจเมาสุราขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยโทษไล่ออกเลยนะ
อ่า ครับ
เพราะนั้นแค่คุณโดนตบสั่งสอนเนี่ยมันก็ยังดีกว่านะครับ
ครับ
ถ้าเขาจะเอาเรื่องเอาราวเราก็ผมทำร้ายร่างกายเพราะเจตนาจะสั่งสอนและห้ามไม่ฟัง
ครับ
แต่ผมเอาเรื่องเขาเขาก็โดนไล่ออกก็แลกหมัดกันมึงจะโดนไล่ออกนะ
อ่า อ่า
อ่ะก็จะเป็นอย่างนี้
ครับคุณอาแล้วเมื่อกี้ผมฟังคุณอาคุณอาเลยจริงๆโทษนะครับคุณอาสมัยคุณอาวัยรุ่นหรือว่าคุณอาเด็กๆเนี่ยคุณอาเป็นคนสู้คนมาตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
ตั้งแต่เด็กอายุสิบสองขวบสิบสามขวบก็ต้องสู้อ่ะ
ครับ
เพราะมันกลัวตายไงเขาจะมาฆ่าเราเราก็ต้องสู้
เออ โอ้มีคนมาฆ่าคุณอาตั้งแต่อายุสิบสองเลยเหรอ
สิบสองฮะ ตอนนั้นเป็นพยานคดีปล้นบ้านตาบ้านกงอะ
ครับ
แล้วก็ครอบครัวอาก็ไปให้รางวัลตำรวจว่าถ้าตำรวจคนไหนยิงคนร้ายตายก็จะให้ ห้าพัน บาท
อ่า
ห้าพัน บาทข้าวเกวียนละสามร้อยกว่าบาทนะ
โอ้โ
อ่า
มา
ห
ก็เขาลองต้องเอาไปชี้ศพเพราะหมายจับมันบอกว่าคนร้ายปล้นเนี่ยจำตำหนิรูปพรรณได้อะไรได้มันไม่มีชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ยิงใครตายก็เอาเราไปชี้เขาว่าไอ้เด็กจังไรนี่เขาเลยจะฆ่าเราเราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้มันก็เลยต้องพกปืนระวังตัวตั้งแต่นั้น
อ่า อ่า โอ้คุณคุณอาพกปืนตั้งแต่อายุ
สิบสอง
เนาะ
แต่ว่าตอนนั้นปืนก็ยังไม่ถูกกฎหมายไหมคุณอาสมัยก่อน
ปืนเป็นปืนอาที่เป็นตำรวจ
อ๋อเป็นอาของคุณอาอีกทีนึง
เป็นเป็นอาฮะเป็นตำรวจเป็นตำรวจแล้วเขาให้เราพกเขาไว้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็บอกนั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังเก็บอยู่
อาครับ ครับ
พออาเสียชีวิตแล้วก็เก็บไว้เป็นอนุสรณ์ว่าไอ้อันเนี้ยเราเราฝากชีวิตไว้กับมัน
โอ้
อ่า
ก็เก็บไว้แล้วเอามาขึ้นทะเบียนเองตอนปี
อ่า
สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่เขาจดทะเบียนปืนเถื่อนก็เป็นชื่อเราแบบนี้
อือหือ
ครับ
นะ
แล้วคุณอาแล้วตอนนั้นคือคุณอาอยากเป็นตำรวจตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าที่บ้านเป็นตำรวจก็มาเป็น
อยากเป็นตำรวจตั้งแต่ทีแรกแล้วเพราะที่จริงกงอยากให้เป็นพ่อค้า
ครับ
แต่กงกงที่ถูกยิงเนี่ยยังไม่ตายไง
ครับ
กงก็บอกให้แก้แค้นให้ด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็ยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องอายุสิบสองตอนนี้อาชีพที่มันจะทำตามล่าคนร้ายได้ก็คืออาชีพตำรวจนะ
อ่าฮะ
แต่ก็จะไปสอบเตรียมทหารก็พ่อกับแม่ก็ไม่มีเงินส่ง
ครับ
พ่อกับแม่ก็โจรปล้นเมื่อก่อนไม่ฝากธนาคารไงคนจีนเนี่ยก็จะเก็บเงินไว้ที่บ้าน
ครับ
พวกโจรมันเอาไปแต่ไอ้จุดที่เขาซ่อนเขาไว้แล้วก็ยังเหลืออยู่อะไรอยู่เนี่ยมันก็เอามาจ้างค่าโจรหมดมันก็เลยไปสอบเข้าเตรียมทหารไม่ได้ก็มีเพื่อนที่ไปสอบเตรียมทหารได้ก็มีผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปเรียนเตรียมทหารเขาไม่รู้จะไปเรียนอะไรก็จะมาเรียนต่อม สี่ก็ไปเกิดเหตุอีกเนี่ยไปเตะครูฝึกสอนอีกอะไรอีก
ครับ เตะ คุณอา
ครับ
คุณอาฟังนะเมื่อกี้คุยคุณอาคือสิบห้าแทงคนพมตีเตะครู
ก็มันมันอย่างนี้ลูกเราเนี่ยเป็นนักบาสเป็นนักบาสเป็นดับเมเยอร์ด้วยอะไรด้วยเวลาไปซ้อมบาสเนี่ยตอนนี้มันมีครูพละครูวิไลพละเป็นครูฝึกสอนมาแล้วก็มาทำโทษตบตามภาษาท่านน่ะตบเราก็เตะสวนเลยมา
ครับ ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้เตะไปโดนก้านคอเข้าผมตัวสูงอ่ะก็เลยเตะสลบคาสนามบาสเขาก็ไล่ออกเลยตอน
โอ้โ
โอ้โ
นี้ก็
ห
ห
เรียนอะไรไม่ได้เลยนครสวรรค์ก็ไปเรียนไม่ได้จะไปเรียนโรงเรียนโชติโรงเรียนเอกชนก็ค่าเทอมแพง
อ่า ครับ อ่า
จะไปเรียนโพธิสารเขาก็ไอเด็กคนนี้อย่าไปรับเลยเดี๋ยวมันมาเตะครูอะไร
เกเร เด็กเกเด็กเกสมัยก่อนใช่ไหมครับคุณอา
ใช่ใช่ไม่เขาไม่เรียกเด็กเกย์เขาเรียกเด็กเหี้ย
ตั้งแต่ ผมผมบอกไอ้พ่อครูฝึกสอนนะอายุก็ต้องมีแบบยี่สิบสองอ่ะ